หนาวค่ะหนาวหนึ่งองศา สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปที่เคารพรักและคิดฮอดคิดถึงคือเก่าฮัลโหลเอาละมาพูดแต่มอละเกินเกินเกินกุดตันตาตา บอกชัว อะไรก็ตัวดี ปั๊บประกายวักเกิด เดินทางไปทำงานตอนเช้าค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับสาว Daojai คนเดินทาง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  สวัสดีตอนเช้านะคะ เดินทางแบบเร่งด่วน ฮัลโหลเฮนรี่ Goedemorgen เฮนรี่ altijd eerste persoon. Alles goed daar? Ik kom zo. Ik ben bij het laat. Nou, ik ben op Autobahn. Jij bent daar nou? Jij bent op werken? Goedemorgen, goedemorgen. Oh, jullie zo snel. Bader, bader. Hoi, hoi. Wakker worden? Of nog niet slapen? Jullie, jullie niet. Ik ben op Autobahn. Nou, ik denk wel, wel. Wel, en daarna rechtdoor. Drie dam. Ik ben wakker. Oké. Jij moet slapen. Jij begint twee uur. Brother. Jij twee uur. Jij moet nog slapen verder. Waarom zo vroeg wakker? Joop ook. <laughs> Goedemorgen, Joop. Dat is leuk. Kijk, zo leuk. Mooi weer, kijk, mooi weer. Lekker, lekker vandaag. Vijftien graden. Tot zo. Doei, doei. Tot zo, tot straks. Langzaam rijden. Niet zo hard.
ตื่นแต่เช้าก็ไปทำงาน อย่า ลังสามไลเดิน ชีวิตมีแต่งาน ไม่มีวันพักผ่อน Ja, jij ook. Ga lekker slapen. Waarom zo vroeg wakker? Moet liggen in de bed, lekker, lekker in de bed. Lekker knuffelen. Lekker onder deken. Knuffelen met deken. Ja. Twee uur. Twee uur beginnen. Moet nou slapen. Lekker, lekker slapen. Wel te rusten. Ik nog niet. Ik moet verder. Kijk, mooi. B M W. Oh, Mercedes. Oh, B M W.
Uh, B M W. Sorry.
B M W. Mooi. Oh, oh, mooi. Hele mooi. Kijk. Suzuki snel อะ Suzuki Moet mij betalen นะ Suzuki. Mooi weer, mooi weer. วันนี้ตื่นสาย ตื่นสวยมื้อนี้ข้อย ตื่นขึ้นมาแล้วค่อยก็นอนหลับต่อไปอีกสิบห้านาที ที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ไถเลย เขาเจ้า แต่ว่าเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว เขาเจ้าบ่ทันไถ ต้องเอาขี้วัวมาใส่ก่อน เอาขี้วัวขี้ควายมาใส่แล้วก็ไถกลบ ไม่รู้เขาจะทำอะไร ติดป้ายโฆษณาไว้ อากาศดี อากาศสวยตอนเช้า แดดเริ่มมา แดดส่องคนก็ดีใจ ต้นไม้ก็สวย โดนแดด มันก็สิเริ่มผลิใบผลิดอกออกมา Bijna zestien uur zeventien เราต้องไปเข้างานเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้านาทีใกล้แล้วค่ะ ขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวเห็นบ่สิบนาทีสิบสองนาทีทางด่วนแล้วก็มาทางน้อยๆใกล้แล้วค่ะ บอกว่าลาข้อยแล้วก็มาจอบเบิ่งข้อยเดะนี่แอบจอบแอบจอบเอิ้นว่าสอดรู้สอดเห็น สอดรู้สอดเห็นว่าจะไปฮอดไสแล้วจั่งซี้ล่ะเป็นคนของประชาชน ก็ต้องมีคนสอดส่องดูแลเรา ทุกการเดินทาง ทุกวินาที มีคนมาสอดส่องดูแลขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาสอดส่องดูแล อย่าลืมดูคลิปให้ด้วยนะคะ เบิ่งคลิปให้ข้อยนำแหน่เบิ่งโฆษณานำเด้อกำลังเก็บเหรียญสลึงอยู่ ตามหาเหรียญสลึงรวมๆกันกว่าจะได้หนึ่งบาทซากุระจักหน่อยมันก็สิบานเนี่ยซากุระเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหมถ้ามันบานมันแค่อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็หายไปเนี่ยข้อยต้องมาถ่ายให้ได้เนี่ยซากุระเป็นของโรงเรียนข้อยต้องมาวันวันศุกร์ข้อยขี่รถไฟมาข้อยต้องมานี่มาถ่ายซากุระต้องมาให้ได้เพราะว่ามันบานแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันก็เซามันก็หล่นอ่าโอเคนะคะ ถึงที่ทำงานแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมในการเดินทางของเราถึงฮอดที่ทำงานแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่หลังเลิกงานนะคะ Dankjewel voor het kijken.
Allemaal doei doei tot ziens tot tot vier uur vijf uur บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ สำบายดี Doei doei อนกบังเกีย Doei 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 ข้อยสิลงแล้วเด้อ ข้อยสิไปเฮ็ดงานเนี่ย ต่อหน้านี่ก็แม่นที่ทำงานแล้ว บ๊ายบาย บายแล้ว。